สวัสดีครับพี่ๆวันนี้กับผมปาล์มบ้านไร่นะครับ วันนี้ผมมาทำนะครับแบ่งปันพระแท้นะครับ EP3 นะครับพี่ๆอ่ะมาดูกันครับ องค์แรกนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี้ยนะครับเหรียญหลวงพ่อเอี้ยนะครับรุ่นงูเล็กนะครับ ออกวัดบ้านด่านนะครับพี่ๆนะครับเป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าใช้มากเลยนะครับงูเล็ก นะครับพี่ๆนะครับสายเหนียวปราจีนบุรีนะครับพี่ๆต้องหลวงพ่อเอี้ยวัดบ้านด่านเลยนะครับพี่ๆครับเหรียญนี้นะครับพี่ๆนะสวยเดิมนะครับ สวยเดิม นะครับพี่ๆเก็บได้ใช้ได้เลยนะครับพี่ๆรุ่นนี้นะครับงูเล็กหลวงพ่อเอี่ยนะครับสายเหนียวปราจีนบุรี นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับน้องเปิดแบ่งปันไว้ที่พารา10ใบแดงนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่หลิวนะครับเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับเป็นเหรียญศิวลีนะครับของหลวงปู่หลิวออกวัดห้วยผักชีนะครับพี่ๆศิวลีปู่หลิวออกวัดห้วยผักชีนะครับจัดสร้างปี 2537 ทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพี่ๆเป็นพระที่ ราคาไม่แพงนะครับยังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับราคายังอยู่หลักร้อยอยู่นะครับพระของหลวงปู่หลิวนะครับพี่ๆราคายังไปได้ต่อนะครับราคาตอนนี้ยังไม่แตะเพดานนะพี่ เป็นพระที่อนาคตไกลนะครับพระของหลวงปู่หลิวนะฮะ องค์นี้เป็นศิวลีนะครับพี่ๆออกวัดห้วยผักชีนะครับองค์นี้น้องเปิดพาราแบ่งปันไว้ที่7ใบแดงนะครับอ่ะ องค์ต่อมานะครับพี่ๆเป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรุ่นหยดน้ำเสือขโจรนะครับจัดสร้างปี 22ทันหลวง พ่อสุดปลุกเสกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นหลังยันตะก้อนะครับพี่ๆนะสภาพพระนะครับ หย่อนหน่อยนะครับผิวหย่อนหน่อยนะครับพี่ๆแต่ว่าความคมของพระความอะไรของพระยังอยู่นะครับพี่ๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะสายเหนียวนะครับพ่อสุดนะครับเป็นเหรียญที่ราคาไม่แพงนะฮะอยู่หลักพันต้นๆนะฮะองค์นี้นะครับน้องเปิดพาราแบ่งปันไว้ที่11ใบแดงนะครับพี่ๆนะครับก็สำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับพระนะครับพี่ๆ add ไลน์นะครับ ID ไลน์ PIAM 998888นะครับก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆสวัสดีครับ